เจมมาเจอกันฉาดสองครับอีพีสองครับผมค่ะวันทึกค่ะครับผมบันี้ในเหล็กส่วนเหล็กปูดำ่เนาะค่ะผมเห็นแบบับแบมแบมเราเมื่อกี้นี่เือไใจแล้วคอยมากขึ้นมาทางเดียวกันจังสัตว์ครับแม่ผู้ว่าอย่างไหนแนี่ปูมีแนวท่างอย่างไหนมาฝากครับค่ะจริงจริงแล้วเออเหล็กเหล็กลักนี่กกระด้มากจะสองมือวนะค่ะแต่ตะบางอื่นบนท่านเนี่ยมีเวลาโล่งเนาะค่ะเออเหล็กเหล็กตัดเนาะค่ะเหล็กตัดเออ แม่คู่ได้อยู่แต่แม่คู่จะบาลงเพราะว่าเป็นอย่างตีขาดแม่คู่จะให้เฉพาะคนที่โทรมาหรือว่าในกลุ่มเท่านั้นนะคะสําหรับตัวตัดแม,ม่คูู่มีความหู้สึกว่ามันไปกระทบกับสํานักอื่นซึ่งสํานักที่อันนี้อันนี้แม่คู่ว่าออกไ,ได้อยู่เนาะค่ะเนาะก,ก็คือหมายถึงว่าบางครั้งเขาอาจจะบ่มั่นใจ พ่อเขาไม่เห็นตัวตัดของปูดำเขาบาดตัดทีมหลักก็จะเหตดให้เอเซ่หลายๆหลายๆก้นอ่ะพาดหมายถึงว่าสัมงานอื่นนะคะบางท่านเพื่อนกับมะมึงเขาว่าอุอ้ยปกติปูดำเพื่อนตัดขาดเพื่อนกับเลขมะมึงจังเสียนไหมคะ mm ่ะ hmm. พอมามึงเพิ่นก็เลยตัดไปน้ำจังเสียดไหมคะ mm ่ะ hmm. แม่คู่ก็กเลยว่าต่อไปจะไม่เอาเลขตัดลงเ mm hmm. นาะค่ะแต่แม่คู่จะเอาลงทั้งกลุ่มให ข,ของของแม่คู่หรือว่าสําหรับคนที่ลูกเบอร์โทรแม่คู่จะโทรมาสอบถามย่างอยากได้อยู่ก็ะกจะเอาไห้อย่งเสียเนาะคะ่ะแต่ตว่าแม่คู่จะบ่โทรเด้อะค,ะค่ะเลขของปูดั้เนาะคะา่ะพรุ่งนี้เนาะคะ <c oughs> า่ะข้าวข้าวจะเฮ็ดพิธีเนาะค่ะเฮ็ดพิธีเอาตัวเลขสี่ตัวเนาะคะ <c oughs> ะ่ะแล้วกับเลขลัดกับได้มาแล้วเนาะค่ะได้มาแล้วเนาะ,ะค่ะก็คือ,อจะมี ตัวใดแน่และเข้าเข้าจะมามึงเนาะคะ่ะแต่ส่วนเนาะคะ่ะส่วนที่เพิ่นห้เนาะคะ่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่มันแซงกันเพิ่นเรียกว่าให้เอาตัวนี้ไปกอนเนาะคะ่ะให้เอาตัวนี้ไปกอนถ้าตัวนี้ไม่มามันจะเป็นหนึ่งทันทีเนาะคะ่ะและ้วจะมามึงว่าเออตัวใดเนาะคะ่ะวันที่เพิ่นจะขีดเส้นใต้คือมืออื่นเนาะคะ่ะว่าตัวไหนเด่นที่สุดแต่กะ เพิ่นกับบอกมาอยู่เดี๋ยวแม่คู่จะบอกไปเนาะคะ่ะว่าตัวใดที่เพิ่นเด่นมากในงวดนี้ราคะ,ะมืออื่นเพิ่นย่งจะเ่นอยู่คือเกาบบเนาะคะ่ะแต่แม่คู่อยากจะให้ดูว่าตอนนี้มันเข้าพรรษาอยู่เนาะคะ่ะม,มันเข้าพรรษาอยูอ่ความแม่นย่ำของรูทุกปีเลยเนาะคะ่ะทุกปีกะกะจะออกมาลักษณะจึงสี่ค่ะใก,ใ,กใกล้ใกล้ของพรรษาหรือเขามรนษามันจะเป็นสองงวด ได้สองรูดสองเนาะคะ่ะตามตามที่แม่คู่เคยเอยูกับปู่มาเนาะคะ่ะซึ่งมันหลุดไปแล้วสองเนาะคะ่ะแม่คู่ก็เลยมีความมั่นใจว่างวดนี้น่าจะน่าจะน,น,น่าจะเขาอยู่เนาะคะ่ะเลขของปู่เนาะคะ่ะจะมีห้ามีเจ็ดมีศู 3, นย์มีสามเนาะค่ะมีห้า มีเจ็ดมีศูนย์มีสามนะคะอันนี้คือเป็นเลขลักเ้อค่ะบอมแมนเลขเอ่อนน่นเนาะเขาสามารถเอาตัวอื่นมาจับใส่ได้งวดที่แล้วเลขเลขลักนี่เขาสองตัวเนาะค่ะเขาเขาเอ่อเขาเลขเก้าเนาะค่ะเขาเลขเก้าเลขเก้าก็เลขห้าค่ะงวดที่แล้วเขาเอ่อเลขเลขสี่ตัวนี่ปกตินี่ยก็คือเลขวิ่งนะค่ะเลขวิ่งของเพลิน สี่ตัวมาสองตัวแน่นอน mm hmm. ก็คือแม่คู่ก็จะบอกอยู่เสมอว่าสี่ตัวนี่มันจะมาสองตัวอยู่เสมอเนาะคะ่ะ mm hmm. แต่บางครั้งตัวที่เด่นอาจจะหลุดก็ได้นะคะแต่ที่แม่คู่ได้อยู่น้ําปูมา mm hmm. พ่อกรุดเลขสองกับเลขศ mm ู hmm. นย์เนาะคะ่ะเลขสองกับเลขศูนย์ที่ลุดนอกกันก็คือขาเพิ่นเอาไว้เชิ่งๆตรงนี้มันจะเป๊ะตลอดไหมคะ่ะแต่เออซึ่งตอนที่เขาพัชซานเนี่ยรุดทั้งสองจหวดเลยเนาะค่ะก mm ็คือศูนย์กับสองนะคะค ตอนที่เราได้หนึ่งมันยั่งว่าห้ามเด็กเขาพันสาเนาะค่ะตอนที่เนี้ยนี่แหละค่ะก็คืออ่อจะมีตัวหนึ่งเนาะค่ะตัวเอ่อมีตัวหนึ่งที่เพื่อนบอกว่าถ้าตัวนี้ไม่มามันจะเป็นหนึ่งทันทีเนาะค่ะคือตัวนี้ค่ะอ๋อคือแหลกศูนย์เนาะค่ะถ้าถ้าตัวนี้เพราะว่ามันจะเพื่อนมามันจะแซงกับมันมันตอนนี้คือศูนย์ตัวนึงวิ่งวิ่งผู้ขี่สูสีกันค่ะ เหมือนเหมือนเราได้เหมือนเหมือนเขาได้คือจังเล็กหนึ่งต่อนาทีออกหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเห็นไหมคะครับพอพันมาถ้าหนึ่งไม่มาจะเป็นสองทันทีแต่ตอนนี้ปู่ยังมองเห็นว่าหนึ่งยังสวยที่สุดแ,แต่มันแซงกันเพิ่นบอกเนาะอันนี้คือกันค่ะอันนี้เพิ่นจะวบาลักษณะเดียวกันเนาะคะ่ะเพิ่นจะวบาลักษณะเดียวกันมาอัอหนึ่งกับศูนย์คือคือมันตีคู่กันครับตีคู่กันแลับ เพื่อนว่าเดี๋ยวมือทีเฮ็ดหลักอะให้ลูกซิดลูกหาแตงคันอ่อดีๆก็หนีก้อนเนาะค่ะหละจังหละจังสี่บอกได้ว่าศูนย์กับหนึ่งมาไหมแต่ที่แม่คู่เห็นขันเนาะค่ะเห็นขันคือตัวนี้กับตัวนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะขันทีแตงไปเนาะค่ะห้ากับสามเหรอครับห้าเจ็ดสามเจ็ดสามค่อนข้างชัดเจนแต่ศูนย์ยังไม่ชัดเจนแมนค่ะครับ เออข้ามาหนึ่งกับศูนย์ที่บอชัดเจนนีมม่หมายถึงเป็นตัวหลักเนาะค่ะตัวหลักที่เพิ่นจะเอามาตั้งเนาะคะ่ะเออถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งชันทีเพิ่นเล้จับเลขกศูนย์มาให้ก่อนเนาะคะ่ะเพิ่นจะจับศูนย์มาให้ก่อนคือจังหวัดที่แล้วเนาะค่ะจังหวัดที่แล้วเพิ่นก็บ,บอกคือกันเนาะคะ่ะเพิ่นบอกาอถาถามาเออท่าถ้าศูนย์วามากับสี่เป็นหนึ่งแต่แต่ตอนนี้ปู่ก็ยังมองเห็น ศูนย์สวยที่สุดซึ่งปกติแล้วเลขใกล้สีออกเข้าจะส่งอีกรอบแม่นบ่คะแต่แม่ครูไม่ได้ส่งเนาะคะ่ะคือเข้าจะส่งส่งคือเชร์ที่หนึง่งเขาเลขเอาเลขรักแล้วก็เลขเอเข่กกเเอซตัวเนาะคะ่ะส่งครั้งที่สองคือเอาเลขสองตัวเนาะคะ่ะไกลเลขสีออกฝั่งแม่ครูกับลูกซีดเนี่ยจะจะเชิญปูมาอีกรอบหนึ่งมา,ายังชัดเจนอยู่ไหมยังอยู่ตัวเดิมไหมยังเสียดเนานะคะ่ะซึ่งที่นี่ลูกซีด่นะ ออไปต่างประเทศหมดเนาะค่ะแล้วก็อีกคู่นึ่งเพิ่นก็อยูไก่เนาะค่ะก็เลยบ่ดด้มีผู้เชิญเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็เลยบดได้สามารถลู้ว่าปูจะเปลี่ยนตัวใดหรือบอกตัวใดเนาะค่ะแต่แม่คู่กัยังมีบุญเนาะค่ะมีบุญแต่บังเอิญแม่คู่บ่ชอบซีเฉยๆเนาะค่ะมีบุญที่ว่าอาเอาเทพเพิ่นแม่อาจจะเป็นพุ่มหรือว่าออเป็นหญ้าเป็นเทพอีกอย่างที่มาสามารถที่ที่จะมางคุยกับแม่คู่ใดอย่างเสียนเนาะค่ะเพิ่นก็มาบอกอยู แต่แม่คู่กับปอมักจังเสียนเนี่ยค่ะเป็นมาทรงสัญญาณแมนค่ะเพื่อนกับม่ทรงอาจจะแบบว่าท่านเจ้าสื่อสารกันได้อีกอย่างประมาณนี้ก็ว่าเอออาจจะเป็นว่าไปบอกลูกซิสให้แน่ซึ่งฟูดําอาจจะจำสินก็ได้จังเสียนแม่หาค่ะคือเพื่อนกับมาบอกเนาะค่ะซึ่งที่ไปมือนั่นกับเพื่อนกับมาบอกโยนเนาะค่ะแต่มันก็อยู่ในนี้นะคะสังเกตมึงเด้อค่ะ ความฝันของแม่คู่เนาะ07อยู่ในหนีเนาะอยู่ในหนีอยู่เนาะค่ะอยู่ในหนีเลยค่ะอยู่ในหนีเลยเนาะแต่ว่าไก่ไม่อยู่ไก่ไม่อยู่แต่ว่าระหว่าง0กับ1เนี่ยกำลังวิ่งแข่งกันอยู่เพราะฉะนั้นอย่างไก่ที่เราวิเคราะห์กันอาจจะเป็นก้าหรืออาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ค่ะอันนี้อันนี้เนาะค่ะอันนี้จะเป็นเลขลัดแต่ที่แม่คู่ตีหมายถึงว่าในความฝันแม่คู่มันมีอยู่คู่นี้เนาะค่ะมันมีอยู่คู่นี้ แต่เลขของปูดันบางครั้งสีตัวนี้มันมาด้วยกันแต่บางครั้งมันก็ไม่มาด้วยกันนะคะบางครั้งมันจะมาเรี่ยงกันเลยสามตัวแตกสองหลอดสามหลอดก็บมีเนาะคะ่ะอย่างออตอนนั้นก็จะเป็นสองสองห้าแปดล้กกับสองห้าสามเนาะคะ่ะตอนนั้นก็คือมันจะคููกันมาเลยะคะ่ะอันนี้คือของปูดันเนาะคะ่ะมืออื่นจะมาขืนเลขซีโตให้จะมาขืนเลขซีโตว่า พรุ่งนี้ปู่จะเด่นตัวไหนเลขสี่ตัวจะเป็นลักษณะยังไงยังจะเป็นเหมือนเดิมไหมยังจะเด่นให้เราเหมือนเดิมไหมเนาะค่ะอันนี้คือของปูดัเดอร์ให้ทุกคนเนาะค่ะให้ทุกคนเนาะถามผู้ใดเนาะค่ะถามผู้ใดจะจับอีหยังที่ติดกับเลขศูนย์เนี่ยให้รอก่อนเนาะค่ะให้รอก่อนมือเดียวเนาะค่ะมือเดียวเพราะว่าโอกาสที่เฮาจะบ่ได้ลงทุน อ่าลายเทือ่อนี่อ่มันมันจะถีไหมค,ะค่ะมันจะประหยัดทุนลงไปอีกเนาะค่ะแต่เดี๋ยวรอปูเพิ่มมามาซื้ออีกกันนิดนึงแมน<ห>ค่ะมาซื้อให้อีกันนิดนึงเพราะว<ม>่าปูบอกไว้ว่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งเนี่ยปูยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันจะมันสีเขาวินแมนค่ะครับเพราะว่ากำลังวิ่งแข่งกันย่างใหญ่เลยตอนนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าปกติแล้วถ้าปูเบาจังสี่เนาคะค่ะปูเบาแบบนี้นะทุกรั้งม,มันจะมันจะแมนเลยด้ค่ะ มันจะแมนเลยว่าวมันจะเปลี่ยนอืค่ะมันจะเปลี่ยนโอกาสเปลี่ยนแมนค่ะ,คะมันมันจะเปลี่ยนกน็คือตัวเลขศูนย์ตัวเดียวเนาะค่ะ,คะส่วนตัวอันนี้อยู่ตัวนี้ก็อยู่อันนี้ก็อยู่อยู่แล้วเนาะค่ะอยู่แล้วก็คือเพ่นเออเามาขายเป็นเสียนเนาะค่ะ,คะแต่ว่าตัวเลขมากสวยอยู่ด้วยไหมคู่คเลขห้าก็สวยนี่เลขศูนย์เลขสามนี่ว่าเน่เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนก็ได้เลขกําลังวัน ันังคารนี้ออกเนาะสามศูนย์ห้าอันนี้จะเปลี่ยนหรือมาเปลี่ยนตูไม่พูกับบลูดูเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามั่นเบียดกันอยู่รอรอนิดนึงรอนิดนึงค่ะมืออื่นก็ดูแลพะว่ามืออื่นลูกซยเกิดจะแตงคันห้แล้วค่ะค่่เลของปูดำก็จะมีประมาณนี้ค่ะมืออื่นกับ่อยติดตามว่าเลขสี่ตูเพิ่นจะหายตูใดสําหรับผููที่ย่งติดตามปูดำอยู่เนาะค่ะ มื้อนี่ทีประมาณแรงๆมาครับแม่คูหรือว่าบายๆเล่เออน่าจะประมาณห้าโมงเช้านะคะห้าโมงเช้าคุณเลี้ยวค่ะครับผมค่ะคอับทีน like ี่ก่ะขอบคุณแม่คูหลายๆครับแบ่งปันยาค้างมากเนาะสำหรับเนวทางตัวเลขของปูดำครับขอบคุณครับค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ